ไม่เอาไม่เอามันไม่สวยต้องตู้ เนี่ยกูแต่ข้างซ้ายกูแต่ข้างขวา ดู
ว่ายน้ำยาก
ไปข้างซ้ายกลางขวา
โดดตรงนี้มันลง
ตรงนี้มีหินนี่นะ
มีไม่มันต้องโดดเฉียงมาตรงนี้ไง
อ๋อ ไปได้ยังไงวะ
ถอดไม่ถอดดีเดี๋ยวรองเท้าเนี่ย
แม่งถอดก็ได้ แม่งถอดก็ได้
โห
นัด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  นัดยืนโก่งตูดตรงนี้เดี๋ยวผมตาถีบให้
ถอดเกงด้วยมันจะไม่กางเกงซับน้ำ มีประกันป่ะ ไม่เป็นไร รถผ่านโลด ไปพี่
โดดใหม่เมื่อกี้ท่าไม่สวย
มา เมื่อกี้อย่าหลับตาดิ คนเดียวนะ ไปดิไปเลย วิ่งมาเลยวิ่งตรงเนี้ย
สวยนะเมื่อกี้โดดไปแล้วแต่ท่าไม่สวยโดดใหม่
สวย อย่าลงนี้ วิ่งโขดหินดีกว่ามันจะได้ไปไกลหน่อย
ตรงนี้มันมีหินอยู่นิดนึง
ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้มันจะมีหินอยู่ตรงนี้ตรงกว่า
ลบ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 น้องเลยขึ้นเลยนะ
ไอ้เลิฟมึงสองคนมา
เดี๋ยวมึงไล่นั้นลงไปเลยเลิฟ
พี่ใครมีกล้องบ้างมาถ่ายรูปให้หน่อยแล้ว
มาดิโดดพร้อมกันแบบเมื่อกี้น่ะสวย
ใช่ใช่สวยไม่รู้ไม่สูงอ่ะ
เร็ว
ก็ดีก็ให้พี่เขาหน่อยว่ะเขาจะเอาพี่เอก
โดดสามเลยเนี่ยพี่เอกพร้อมกันเร็วสามคนเลยเนี่ยไปเนี่ย พร้อมกันนะ
ไป
อยู่ตรงกลางไหมเด็ก
ตรงกลางไหมเด็ก
สามคนนะ
ไม่ได้คนแต่ก็
สามคน
ด้วยวะ
สามคนสามคน
เฮ้ยทำไมต้องสตาร์ทไงเหรอ
หนึ่ง สองไป
นะไปพี่ไปวะ ไปด้วยต้องไปวะ
พี่หนึ่งโดดด้วยเหรอไหนอะ
พี่หนึ่งพี่ไม่โดดไม่นานหรอกพี่หนึ่งอ่ะ
พี่หนึ่งเอาไปเอาหน่อยสิ
ไปเลย